สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้าโรจน์จะพาไปกินเย็นตาโฟเจ้าเด็ดเจ้าดังแถวโชคชัย 4 ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟขายอยู่ตรงข้ามกับโชคชัย 4 ซอย 52 เครื่องเคราเย็นตาโฟที่นี่ครบ หมึกกรอบ ผักบุ้งสดสดๆ ลูกชิ้นปลาอือกล้วย ลูกชิ้นทอด กุ้งทอด เกี๊ยวทอด มีครบ หมูสับก็มี เมนูเด่นที่นี่ยังไงก็ต้องเป็นเย็นตาโฟ จะแห้งหรือจะน้ำแล้วแต่เราสะดวก ส่วนเมนูที่น้าโรจน์ชอบเกาเหลาแห้งแล้วก็เกาเหลาน้ำ หมึกกรอบที่นี่ชิ้นใหญ่ๆ เลือดนี่โคตรนุ่ม เครื่องเคราที่นี่ครบหมดตามสูตรเย็นตาโฟเป๊ะ ร้านคนเยอะ ใครมาต้องทำใจนิดนึงนะ อาจจะรอนานไปสักนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน หรือจะสั่งมาเพิ่มใส่ในเย็นตาโฟก็ยิ่งดียิ่งอร่อยไปกันใหญ่ ร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 2 จนถึง 5 ทุ่ม จอดรถได้ริมถนน ลองดูนะครับ